สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Aunchittha Sitthi นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่ สามสิบแปด วันนี้ดิฉันจะมาท่องบทนมัสการอาจริยคุณทำนองสรภัญญะค่ะ อันหนึ่งค่ะคำนับน้อม ต่อพระครูผู้การุณ โอบเอื้อและเจือจุน อนุศาสน์ทุกสิ่งสรร ยังบ่ทราบก็ได้ทราบ ทั้งบุญบาปทุกสิ่งอัน ชี้แจงและแบ่งปัน ขยายอาจให้ชัดเจน จิตมาบด้วยเมตตา และกรุณาบ่เอียงเอ็น เหมือนท่านมาแกล้งเกณฑ์ให้ฉลาดและแหลมคม ขจัดเขลาบรรเทาโมหจิตมืดที่งุนงง กังขาหน้าอารมณ์ก็สว่างกระจ่างใจ คุณส่วนนี้ควรนับ ถือว่าเลิศและแดนไตร ควรนึกและตรึกใน จิตตน้อมนิยมชม